ผมฟังพี่คนนี้พูดแล้วก็เออมันก็ได้ข้อคิดจริงๆนะในเรื่องราวของลุงพล นะครับก็เลยอยากให้ทุกท่านได้มาฟังร่วมกันแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะมันจริงไหม มันยังไงแน่ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปเป็นจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นกันเหมือนเดิม นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ ร่วมกันวิเคราะห์นะครับ
คนชื่อลุงพลนี่เขาดังมาได้ยังไงอะครับ ผมทำ TikTok มาสามสี่ปี ช่องโดนแบนสามสี่รอบ เชื่อไหมผมไม่เคยพูดถึงคนคนนี้เลยครับ
อืม
อืมอืม อืม เท่าที่ผมรู้มานะครับ น้องชมพู่เสียชีวิตใช่ไหมแล้วศาลก็พิพากษาว่าแกมีส่วน มีส่วนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต ทีเนี้ยผมค่อนข้างเอะใจอยู่สองอย่างกับคนที่ชื่อลุงพลเนี่ยนะครับ
เพศล่าสุดออกมาแล้วคุณผู้ชมครับร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศ
อืม
มีของเหลวในช่องคลอด แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ
อืม
ยังไม่ยืนยันเป็นอสุจินะฮะ นี่คือระหว่างที่เราสัมภาษณ์อยู่ผล
อืมเอามาหลายช็อตเลยนะ
ครับ คุณคิดเหมือนผมไหมครับ คิดเหมือนกันไหมนั่นเขาร้องไห้จากใจเลยใช่ไหมครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ คือถ้ามีหลานคุณเสียชีวิตอะเป็นหลานแท้ๆเลยครับ คุณจะมีอารมณ์เอาตัวเองออกสื่อแล้วเป็นคนดังปะไปเป็นนักร้องอย่างเงี้ย เฮ้ยหลานคุณตายนะ ย้ำอีกทีว่าหลานคุณตายนะครับ ถ้าเป็นผมผมไม่เอาโอกาสแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะไม่ทำมันเด็ดขาด ย้ำนะว่าถ้าว่าถ้าเป็นผมครับโศก
อ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตรงจุดนี้สักนิดหนึ่งมันน่าสนใจนะเพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปนะ ถ้าเปรียบเทียบนะครับผมพ่อแม่น้อง พ่อแม่น้องชมพู่อันนี้ผมพูดกลางๆนะอย่า พูดไปเดี๋ยวก็จะไปหาว่าไปเอาเข้าข้างคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับคือผมจะพูดให้เห็นภาพเฉยๆว่า พ่อแม่น้องชมพู่ อ่า เป็นพ่อกับแม่แท้ๆนะครับสายเลือดเดียวกันกับน้องชมพู่ ลุงพล เป็นแค่ลุงเขย เปรียบเสมือนคนอื่นอย่างที่บอกไป นะครับ ทีนี้ พี่คนนี้เขาพูดให้เรา คิดนะครับผมว่า หลาน หลานตาย ทำไมจะต้องแบบไปวิ่งออกสื่อทำให้ตัวเองดังไปร้องเพลง ผมเคยพูดนะเรื่องนี้จริงๆนะ ว่าเหมาะสมหรือเปล่า ผมก็เคยตั้งคำถามเหมือนกันแต่สมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีคนจะสนใจสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะคนมันชอบมันต่างกัน แต่ทีนี้เรียกว่า ศาลมันตัดสินออกมาแล้วนะผมว่ามันมันผลมันออกมาแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราชวนคิดว่าเอ๊ะ ทำไมลุงพล ถึงวิ่งไปออกสื่อทำให้ตัวเองดังไปร้องเพลง ทั้งทั้งที่หลานเขาย้ำว่าหลาน หลาน หลานตาย บอกว่ารักหลานมาก ลุงพลบอกว่ารักหลานมาก แต่ยังมีกระจิตกระใจ ไป ออกสื่อสร้างชื่อเสียงไปร้องเพลงมีความสุข นะครับ อย่าพูดนะครับว่าโอกาสมันมาแล้ว คือพี่คนนี้ก็ให้ข้อคิดว่าถ้าเป็นเขาเขาไม่ทำแล้วถ้าเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ทำไหมครับ เราจะทำไปทำไม เราทำไปเพราะอะไร นี่เราต้องหาคำตอบตัวนี้ก่อน เพราะว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยเลย ตั้งแต่ แรกๆนะต้องสงสัยในสื่อโซเชียลก่อนเลย เข้าใจไหมครับโซเชียลก็ตั้งคำถามมาตั้งไปดูในคลิปแรกเลยถ้าไม่เชื่อผมนะคลิปแรกที่ออกข่าวเลย นะฮะ พอมีลุงพลออกข่าวปุ๊บนั่นแหละครับ คนสงสัยลุงพลตั้งแต่ตอนนั้นเลย อันนี้ กระแสโซเชียลนะครับ ไปดูได้ ทีนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ไม่ยอมออกสื่อเลยไม่ยอมไปนั่นไม่ยอมไปนี่ไม่ยอมทำนั่นทำนี่เลย นะครับ เพราะอะไรนั่นคือลูกเขา นะครับเขาก็ไม่ได้ฉวยโอกาส ในขณะนั้นนะในขณะนั้นนะย้ำว่าในขณะนั้นเพราะเขาเสียใจอยู่ แต่ลุงพล ร้องไห้ที่บอกว่าไม่มีน้ำตาใช่ไหมครับเสียใจเสียใจแต่ว่ามีอารมณ์ที่จะแบบไปวิ่งเต้น ออกสื่อออกข่าว ไปเดินแบบไปร้องเพลง เหมือนกับว่ามีการวางแผนว่าจะสู้คดี หาเงิน เห็นไหมครับสร้างพญานาคเปิดรับบริจาค นะครับ ให้คนเข้าไป แสวงหาผลประโยชน์เยอะแยะมากมาย นะครับ ขนาดเดินแบบยังเอาอ่ะนะครับผม เออ นั่นแหละครับคือเสียใจจริงหรือเปล่า นะครับสังคมก็ตั้งคำถามว่าเสียใจจริงหรือเปล่า อันนี้มันก็น่าคิดนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นภาพไหมครับที่เห็นภาพไหมครับว่าลุงพลทำไปเพราะอะไร ทำไปเพราะหาเงินสู้คดี ใช่หรือไม่ รู้ว่าตัวเองจะต้องสู้คดีใช่หรือไม่ อืม นี่แหละครับ
เศร้าเสียใจขนาดนี้ไม่มีอารมณ์หรอกไม่รู้ว่าคุณกับผมมองตาเราก็น่าจะคิดเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนกระทำดูจากวัจนภาษาและอวัจนภาษาที่เราเห็นตามสื่อกับคนที่ชื่อลุงพลคุณกับผมก็น่าจะเข้าใจครับและรู้ว่าเรื่องนี้น่าจะจบอย่างไรเพราะเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับนะ <laughs> และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผม
คือพี่คนนี้เขาไม่พูดเยอะเลยนะ เขาใช้คำว่าเห็นเห็นกันอยู่ นะครับ เห็นอะไร เห็นอะไรจากลุงพล อืม ภาษา กายภาษา ใจ คำพูดท่าทางของลุงพลเป็นอย่างไร ทุกคน
อยากจะพูดถึงคนที่ชื่อลุงพลหน่อยทำช่องมา สามสี่ ปีไม่เคยพูดถึงเลยวันนี้ครั้งแรกครับและคงจะเป็นครั้งสุดท้ายละก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาดังมาด้วยอะไรครับหรือคนไทยบางส่วนหรือกลุ่มเขาชอบทรงนี้ดังนั้นถ้าชอบทรงนี้ผมก็ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่กับประเทศของเราครับแล้วคุณในคิดเห็นยังไงกับผู้ชายที่ชื่อว่าลุงพลนั้นก็ลองคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขาดังเพราะอะไรผมตอบให้แล้วกัน ดังเพราะว่าความสงสาร คนเห็นลุงพลตั้งแต่แรกเลยนะครับผมก็คือว่าลุงพลน่ะไม่มีฝาบ้าน นอนหมดอะไรตายอยากนะครับผม เออ หมอปลาเป็นคนไปไปทำคอนเทนต์ครับตอนแรกๆเลย คนเห็นปุ๊บคนสงสารปั๊บเลย นั่นคือจุดเริ่มต้น นะครับ เออคนก็เลยแบบไม่เชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำ นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับ อืม จากคนที่แบบหมดอะไรตายอยาก นะครับกลายแบบเป็นว่ามีช่องทางและเออมีช่องทางในการหาเงินในการต่อสู้คดี แล้วก็ลุงพลป้าแตนมักจะพูดเสมอนะครับว่า หาเงินต่อสู้คดีหาเงินต่อสู้คดี อืม คนก็เลยแบบ ช่วยเหลือ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมผมก็ยังยืนยันว่าเหลือศาลฎีกาอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสินลุงพลแบบเด็ดขาด แต่ตัดสินไปตามศาลชั้นต้น กับศาลอุทธรณ์ ที่ลงโทษลุงพลว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิด นะครับ ไม่ใช่จอนนี่พูดเองนะครับ ศาลท่านตัดสินมาแบบนี้ นะครับแล้วทางฝั่งลุงพลเขาก็น้อมรับ ฟังจากปากพี่สาวของเขาป้าอ่อนบอกว่าน้อมรับ แค่ไปพักผ่อนชั่วคราวเดียวก็ออกมาว่าอย่างนั้น ใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ อืม นี่แหละครับ ผมก็พยายามจะหาแบบคนที่แบบเขาพูดแบบให้ข้อคิดอะไรเงี้ยมาให้ทุกท่านได้ฟัง นะครับไม่ใช่ว่าไปปักปั๊มไปใส่ร้ายลุงพลนะครับไม่ใช่นะครับ คือให้ดูแนวคิดมุมมอง นะครับ เออมันเป็นอย่างนั้น นะ เอาทุกคนก็ ลองพิจารณาดูนะครับสิ่งที่ผมนำเสนอไปไม่ได้แบบให้เชื่อผมนะครับให้คิด นะครับผมให้คิดตาม นะต้องบอกอย่างนี้ นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปสวัสดีครับ